เปิดใจครั้งแรก คามิลา ลูกยางสาวโปแลนด์เผยเบื้องหลังโดน FIVB แบน 8 เดือน หลังจากที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลโลกเมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ตัดสินใจลงโทษแบนคามิลาวิทคอฟสกานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการลูกยางยาวถึง 8 เดือน โดยนักตบลูกยางสาววัย 33 ปีถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นต้องห้ามแคนรีโนนเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2024 ก่อนที่ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาจะตัดสินคดีเป็นที่สิ้นสุดและให้มีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2025 ล่าสุดคามิลาวิทคอฟสกานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ได้ออกแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างละเอียดถึงแฟนๆและนักข่าวที่เคารพทุกท่านเอกสารฉบับนี้เป้าหมายคือการเล่าถึงสถานการณ์ที่ทำให้ฉันถูกสั่งแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลนาน 8 เดือน ฉันเห็นด้วยกับการตัดสินบางส่วนและฉันจะขออธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันถูกตรวจสารกระตุ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2024 ผลตรวจระบุว่าฉันมีสารต้องห้ามฉันให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีอำนาจในเรื่องนี้อย่างจริงจัง คดีนี้เป็นเรื่องของขั้นตอนทางกระบวนการที่มีความเกี่ยวข้องกับการที่ฉันไม่ได้รายงานยาที่รับประทาน การตรวจพบสารต้องห้ามเป็นผลจากการที่ฉันทานยาตามคำสั่งของแพทย์ ฉันมีอาการป่วยเมื่อต้นปี 2023 ซึ่งฉันไม่ได้บอกใครเนื่องจากมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ฉันขอยืนยันว่าไม่เคยใช้สารกระตุ้นใดๆที่ขัดต่อวงการกีฬาการพบสารต้องห้ามเป็นผลที่เกิดจากยาที่ได้รับการจ่ายโดยแพทย์เพื่อต่อสู้กับโรคร้าย สารที่พบในร่างกายของฉันไม่มีผลต่อสภาพจิตใจและการพัฒนาความสามารถด้านกีฬาใดๆ จากผลการพิจารณาคดีในประเทศเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2024 ได้มีการชี้ว่าโทษมีเพียงแค่การตักเตือนเท่านั้นและทำให้ฉันสามารถลงแข่งขันในรายการต่างๆได้ตามเดิมเพื่อรอศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาตัดสิน หลังใช้เวลาพิจารณาคดีเป็นเวลานานเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2025 ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาเห็นด้วยกับ FIVB ที่ชี้ว่าควรลงโทษอย่ารุนแรงแต่ศาลไม่เห็นด้วยกับการสั่งแบนเป็นระยะเวลา 2 ปีจนสุดท้ายได้ข้อสรุปที่ระยะเวลา 8 เดือน ฉันยอมรับบทลงโทษอันเนื่องมาจากความประมาทของฉันมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลอย่างไรก็ตามฉันไม่เชื่อว่าการถูกแบน 8 เดือนจะเพียงพอสำหรับความประมาทของฉัน ฉันพยายามเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักกีฬารุ่นใหม่มาหลายปีแล้วซึ่งฉันอยากให้เรื่องราวของฉันเป็นตัวอย่างในการเตือนพวกเขาถึงเรื่องความประมาทเล็กน้อยที่มีผลใหญ่หลวงฉันขอแสดงความขอบคุณสำหรับทุกคนที่สนับสนุนฉันในช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งครอบครัวเพื่อนร่วมทีมและเจ้าหน้าที่สโมสรสหพันธ์วอลเลย์บอลโปนทนายความของฉัน ฉันตัดสินใจยุติอาชีพนักวอลเลย์บอลอาชีพของฉันไว้เพียงเท่านี้การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ฉันเติบโตขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ฉันคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะปิดฉากสำคัญนี้ในชีวิตของฉัน ฉันอยากขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมากับฉันจนถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชเพื่อนร่วมทีมแฟนๆและครอบครัวทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฉันมาตลอดหลายปีแม้ว่าฉันจะยุติบทบาทในฐานะนักกีฬาแต่วอลเลย์บอลจะยังคงอยู่ในใจฉันเสมอ สำหรับคามิลา วิคอฟสกาลงเล่นตำแหน่งบอลเร็วติดทีมชาติโปแลนด์ครั้งแรกเมื่อปี 2015 จากนั้นก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของทีมมาต่อเนื่องอยู่ในชุดคว้าอันดับ 3 ในวอลเลย์บอลชั่นลีกปี 2023 ก่อนตัดสินใจอำลาอาชีพในวัยเพียง 33 ปี